เจอถ้วยนี้เข้าไปถึงกับต้องเหลียวหลังกลับมาดู
เรียกว่าระดับตำนาน
วันนี้โบไปเจอร้านของหวานเก่าแก่ของเยาวราช
ที่คนชอบกินของหวานแบบไม่หวานตัดขาต้องรักเลย
เอี๊ยงออฮ่าวชือ
40 ปีที่ซ้อมเคี่ยววัตถุดิบมาจนขึ้นเงาสวย
และแน่นอนเราสั่งเป็นเชียงทึงนมสด
ให้เครื่องมาแบบแน่นไม่รู้จะคนท่าไหน
เขาว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
แต่ทางนี้คือกินเอาอร่อย
นมสดจืดกินกับเครื่องที่เคี่ยวมาหอมหวานเข้ากันมาก ส่วนอันนี้ลูกลานลอยแก้ว
ของหายากที่ 50 ปีจะได้กินสักครั้ง
มันจะคล้ายๆกับลูกตาลแต่มีความหนึบๆกรึบๆกว่า
ฉันชอบร้านนี้ที่เขาหวานมาแบบยกซดได้
เขาบอกว่ากินรังนกแล้วจะแข็งแรงใช่ปะ
อ่ะแข็งแรงแล้วกินขนมอย่างอื่นต่อได้
มาร้านแบบนี้ก็ต้องห้ามพลาดบัวลอย
โบสั่งเป็นไข่เค็มลาวา
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลย
แต่มันฉ่ำนัวมาก ถึงกับต้องสะกิดพี่มาลองชิม
แล้วยังไงสั่งบัวลอยน้ำขิงมาเพิ่ม รอบนี้จัดมาครบสี
งาดำถั่วแดงเผือกจะเป็นไส้แบบแน่นๆ ใครจะมาเยาวราช save ปักหมุดไว้เลย ของหวานที่กินได้แบบไม่รู้สึกผิดอยู่ตรงข้ามโรงแรมรอยัลบางกอก
แอบกระซิบว่าถ้าใครอยากนั่งห้องแอร์
มีอีกสาขานึงอยู่